วันที่ 4จะเป็น ครอบเศียรพิฆเนศเราก็แต่ครอบเศียรพิฆเนศรู้สึกว่าพิธีจะอยู่ด้านบนนี้อย่างเดียวเลยนะ ก็จะมีการ บวงสรวงอัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเทพพรหมเทวาครูบาอาจารย์12ภาษาเนี่ยนะเชิญเสด็จลงมาแล้วก็ เชิญเศียรพิฆเนศเจิมแล้วก็ครอบให้ลูกศิษย์ ในวันที่ 4นะ
ครับ ลูกศิษย์ต้องเตรียมอะไรมาบ้างไหมครับอาจารย์
ไม่ต้องเตรียมเลยจ้ะ เพราะว่าอาสมของเราเนี่ยจัดเตรียมไว้หมดแล้ว นะ จัดเตรียมไว้หมดแล้ว
ครับ
และที่สำคัญคือว่า อาจจะมีพันครู300 บาทเท่านั้นแหละที่ต้องเตรียมมานะ
ครับ แล้วส่วนในวันนั้นมีการแสดงจากศิลปินมีมโหรสพรื่นเริงอะไรไหมครับอาจารย์
มโหรสพไม่น่าจะได้มีนะแต่ว่ามีเหล่าศิลปินแหละที่มาน่ะเขาก็น่าจะแสดงให้คนที่มาได้ดูแหละ
ครับ
นะ
ครับ
ศิลปินก็มีหลายท่านมี นักร้องก็การทัศนะนะที่กำลังดังในโลกออนไลน์